หลิ่วหมิงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วันทรายทมิฬหลิ่วหมิงฟังจบในใจก็คิดบางอย่างแต่ใบหน้าไม่แสดงอาการ แล้วเอ่ยขึ้นว่า ผู้เยาว์ล้างหูรอฟังแล้ว เนื่องจากเรื่องนี้สำคัญยิ่งยวด ข้าจึงจะไม่อ้อมค้อมจากข่าวน่าเชื่อถือที่สายสืบเพิ่งส่งมา วันนี้จำนวนแมลงยักษ์จากเผ่าหนอนผีเสื้อในเขตดินแดนทางใต้ของพวกเรามีมากถึงล้านตัวแล้ว อีกทั้งรอบรอยแยกมิติแห่งนั้นเหมือนจะมีรอยแยกขนาดเล็กอีกสิบกว่าแห่งเกิดขึ้นเพิ่ม มีเผ่าหนอนผีเสื้อข้ามมาใหม่ไม่ขาดสาย สีหน้าของผู้อาวุโสเฟิงเคร่งขรึมเอ่ยด้วยเสียงจริงจัง สิ้นเสียงพูดผู้ฝึกฝนด้านล่างส่วนใหญ่ล้วนสูดหายใจดังเฮือก คนส่วนน้อยที่เหลือก็หน้าถอดสี ในตอนนี้เองชายหนุ่มผิวซีดเหลืองผู้สวมอาภรณ์สีเขียวที่อยู่ฝั่งซ้ายก็พลันก้าวมาข้างหน้า ประสานมือเอ่ยถามขึ้นว่า เรียนถามผู้อาวุโสกองทัพใหญ่ของเผ่าหนอนผีเสื้อมากมายเช่นนี้ ตอนนี้พวกเราทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของพวกมันหรือไม่ อัญญประกาศคู่ แมลงเหล่านี้เหมือนจะมีแผนการบางอย่าง จึงไม่โจมตีเข้ามาตรงมาตรงแต่กลับถอยกลับไปในทะเลทรายหนานฮวง หากแมลงเหล่านี้ทุ่มกำลังรุกคืบมายังเขาผ่านพิภพ ระหว่างทางคงไม่มีกลุ่มอำนาจใดต้านทานได้ เกรงว่าเวลาสิบกว่าวันก็คงมาถึงที่แห่งนี้แล้ว ผู้อาวุโสเฟิงมองชายหนุ่มชุดเขียวแล้วเอ่ยเช่นนี้ ทุกคนที่นั่นได้ยินคำนี้ก็ปั่นป่วนทันทีผู้อาวุโสทุกท่านเรียกพวกเรามารวมกันที่นี่ คงไม่ใช่เพียงเพื่อแจ้งข่าวที่ทำให้คนสะพรึงเหล่านี้แก่พวกเราเท่านั้น คิดว่าคงมีมารถราการรับมือแล้วกระมัง หลิ่วหมิงกลับเอ่ยปากถามขึ้นประโยคหนึ่ง ไม่ผิดก่อนหน้านี้พวกเราสี่คนตัดสินใจเบื้องต้นกันแล้ว ครั้งนี้จึงเรียกรวมทุกท่านมาที่นี่เพื่อแจ้ง พี่เหยาต่อไปให้ท่านเล่าแผนการรับมือของพวกเราให้สหายทุกท่านฟังก็แล้วกัน ผู้อาวุโสเฟิงมองหลิ่วหมิงเหมือนมีความในบางอย่างจากนั้นจึงหันไปเอ่ยกับผู้เฒ่าหางคิ้วเชิด สายตาของทุกคนต่างมองไปหาผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดทันที ในตอนนี้บรรยากาศของห้องโถงเคร่งเครียดยิ่งนัก ฮ่าฮ่าความจริงแล้วทุกท่านไม่ต้องเคร่งเครียดปานนี้ พวกเราได้รับข่าวมาแล้วว่า กำลังเสริมจากที่อื่นกำลังเดินทางมา สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือป้องกันเขาผ่านพิภพไว้ให้ได้และพยายามชะลอการเคลื่อนไหวของกองทัพเผ่าหนอนผีเสื้อให้ได้มากที่สุด ทว่าแม้เขาผ่านพิภพจะตั้งอยู่บนที่สูงชันและมีชั้นจำกัดมากมาย หากถูกเผ่าหนอนผีเสื้อนับล้านโจมตีพร้อมกัน ฝั่งเราลดฝั่งนั้นเพิ่มเกรงว่าคงต้านไว้ได้ไม่นานนักดังนั้นพวกเราจึงต้องเตรียมตัวเป็นฝ่ายลงมือโจมตี รุกเป็นการตั้งรับเพื่อซื้อเวลาอันมีค่า เป็นฝ่ายรุกโจมตี พวกเราผู้ฝึกฝนน้อยนิดไม่กี่หมื่นคน จะต้านกองทัพใหญ่เผ่าหนอนผีเสื้อที่มากเป็นสิบกว่าเท่าของพวกเราได้อย่างไร ใช่แล้วทำเช่นนี้ไม่ต่างจากเอาไข่ไปกระแทกหิน อัญญประกาศคู่ ข้าว่าไม่สู้อาศัยโอกาสนี้เสริมการป้องกันของเขาผ่านพิภพ บางทีหากพวกเราแยกย้ายกันไปอาจยังรักษาชีวิตรอดได้ ผู้คนในห้องโถงเสียงดังอื้ออึงคนไม่น้อยแสดงท่าทีจะถอนตัว แม้ในใจหลิ่วหมิงสงสัยอยู่เล็กน้อย แต่กลับไม่เอ่ยปากพูดอะไรเพียงมองผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดจากนิกายทรายรังสรรค์เท่านั้น เงียบ ตอนนี้เองเสียงคำรามเกรี้ยวกราดดังประหนึ่งระฆังก็ดังขึ้นในห้องโถงทำให้ที่แห่งนั้นเงียบลง ซือโหวรองประมุขแห่งหุบเขาปีศาจสวรรค์ลุกขึ้นยืน สองตาถลึงกวาดมองผู้คนที่นั่นแล้วตวาดเบาๆ เข้าร่วมพันธมิตรแดนใต้แต่เดิมล้วนแล้วแต่สมัครใจ หากผู้ใดไม่ยินดีร่วมต้านศัตรูกับพวกเราที่นี่ พวกเราก็จะไม่รั้งไว้จะไปจะอยู่แล้วแต่ต้องการทว่าวันนี้เผ่าหนอนผีเสื้อดักอยู่ข้างนอกกรอบด้าน อันตรายซุ่มซ่อนอยู่ทุกหนแห่งผู้ที่ออกไปจากตำหนักแห่งนี้วันนี้ เป็นตายรับผิดชอบเอง พวกเราคงดูแลมากมายเช่นนั้นไม่ไหว ผู้คนที่นั่นได้ยินคำนี้พลันมองหน้ากันอย่างห้ามไม่ได้ แม้ก่อนหน้านี้จะโวยวายไม่หยุดแต่เวลานี้เมื่อต้องตัดสินความเป็นความตาย สองเท้าของคนทั้งหมดกลับประหนึ่งถูกตะปูตอกตรึงไว้ ไม่มีผู้ใดขยับสักก้าว ดียิ่ง ในเมื่อทุกท่านสมัครใจอยู่ต่อถ้าเช่นนั้นก็ถือว่าเห็นด้วยกับแผนการรับมือศัตรูที่พวกเราหารือกันแล้ว สหายเหยาเจ้าพูดต่อเถิด ซือหัววอเห็นสีหน้าของทุกคนที่นั่นอยู่ในสายตาทั้งสิ้น แววตาเย้ยหยันที่ยากจะสังเกตพาดผ่านดวงตาไปแอวบหนึ่ง แล้วจึงหันหน้าไปเอ่ยกับผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดแห่งนิกายทรายสังสรรค์ ความจริงทุกท่านเข้าใจเจตนาของผู้แซ่เหยาผิดไปเล็กน้อย ข้ามิได้วางแผนให้ทุกท่านไปสู้ตัดสินเป็นตายกับเผ่าหนอนผีเสื้อเหล่านั้น ผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดพยักหน้านิดๆแล้วเอ่ยต่ออย่างไม่รีบร้อน ถ้าเช่นนั้นเจตนาของผู้อาวุโสเหยาเป็นเช่นไร ทุกคนที่นั่นจับต้นชนปลายไม่ถูกอยู่บ้าง ไม่ทราบว่าทุกท่านรู้จักวันไซทมินหรือไม่ ผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดยิ้มน้อยๆเอ่ยขึ้นมา วันไซทมิน คนไม่น้อยงุนงงไม่เข้าใจว่าผู้อาวุโสสูงสุดแห่งนิกายทรายรังสรรค์ผู้นี้เอ่ยถึงสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อการใด หลิ่วหมิงได้ยินคำว่าวันไซทมิน ก็อดไม่ได้จ้องไปยังผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดบนเวที ดวงตาฉายแววสงสัยจางๆ คิดว่าคนส่วนใหญ่คงรู้จักวันไซทมินอยู่แล้วแต่ข้าจะให้รายละเอียดเพิ่มตรงนี้สักหน่อย วันไซทมินก็คือช่วงที่พายุทรายในทะเลทรายหนานฮวงของเราจะพัดรุนแรงที่สุดในรอบสิบปี แต่ละครั้งที่เกิดจะคงอยู่ยาวนานต่อกันหนึ่งเดือน ภายในระยะเวลานั้นทะเลทรายจะมีฝุ่นทรายปลิวฟุ้งบดบังท้องฟ้าและดวงตะวัน แม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับแก่นแท้ก็อยากจะเดินทางตัดผ่านด้านใน อันตรายยิ่งนักข้าคาดการณ์ว่าวันทรายทมิฬครั้งนี้จะเกิดขึ้นหนึ่งเดือนให้หลัง ผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดมองหลิวหมิงแอวบหนึ่งแล้วอธิบายกับทุกคน หรือผู้อาวุโสเหยาคิดจะใช้วันทรายทมิฬครั้งนี้มาขวางการโจมตีของกองทัพใหญ่เผ่าหนอนผีเสื้อ แต่พายุทรายระดับสุดยอดเหล่านี้แม้จะขัดขวางเผ่าหนอนผีเสื้อได้บ้าง แต่ก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อการทำศึกของพวกเราผู้ฝึกฝนเช่นเดียวกัน อีกทั้งเผ่าหนอนผีเสื้อเหล่านี้มีเปลือกแข็งแกร่ง หากพวกมันไม่กลัวพายุทรายขึ้นมาจะทำอย่างไรเล่า ชายหนุ่มชุดเขียวผิวซีดเหลืองผู้นั้นออกปากตั้งข้อสงสัยอีกครั้ง ดูท่าทุกท่านจะรู้แต่ไม่รู้ทั้งหมด วันทรายทมิฬมีผลช่วยเพิ่มอานุภาพแก่ค่ายกลธาตุทรายอย่างยิ่ง หากพวกเรากระตุ้นมหาค่ายกลทรายโปรยปลายสี่ทิศทางของทะเลทรายหนานฮวงพร้อมกันก่อนวันทรายทมิฬก็จะสร้างมหาค่ายกลระดับสุดยอดที่ครอบคลุมทั้งทะเลทรายหนานฮวงได้ เพียงพอขังแมลงยักษ์ระดับล่าง แปดเก้า ในสิบส่วนของเผ่าหนอนผีเสื้อนับล้านเอาไว้ ต่อให้สังหารเผ่าหนอนผีเสื้อที่อยู่ในมหาค่ายกลไม่ได้ทั้งหมด แต่ทำร้ายให้เจ็บหนักหรือขัดขวางกองทัพใหญ่ของเผ่าหนอนผีเสื้อช่วงสั้นๆย่อมทำได้แน่นอน ผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดเอ่ยอย่างไม่รีบร้อน ที่แท้เป็นเช่นนี้ ตอนนี้ชายหนุ่มอาภรณ์สีเขียวเพิ่งเข้าใจ ผู้ฝึกฝนคนอื่นก็เข้าใจขึ้นมาดุจเดียวกัน เพื่อศึกครั้งนี้นิกายเราจะนำน้ำเต้าสั่งสมทราย สมบัติล้ำค่าของนิกายออกมาภายในน้ำเต้าแต่ละใบเก็บแก่นทรายที่นิกายทรายรังสรรค์ของข้าสะสมมาตั้งแต่ก่อตั้งสำนักเอาไว้ แก่นทรายแต่ละเม็ดผู้ฝึกฝนในนิกายใช้เวลาสร้างนับพันปี ยามใช้มหาค่ายกลหากผสานแก่นทรายเหล่านี้เข้าไปได้สำเร็จก็จะทำให้มหาค่ายกและมีพลังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว พูดถึงตรงนี้ในดวงตาของผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดพลันทอแววมั่นใจอย่างยิ่ง เขาตบข้างเอวแสงสีทองสว่างวาบน้ำเต้าสีทองขนาดเท่ากำปั้นน้ำเต้าหนึ่งปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือ ของสิ่งนี้มีแสงสีทองไหลเคลื่อนอยู่รอบตัว ทันทีที่ปรากฏก็คล้ายอากาศรอบด้านหยุดนิ่งดุจมีน้ำหนักเป็นพันชั่ง เขาไม่พูดพร่ำมืออีกข้างหนึ่งส่งเคล็ดวิชาสายหนึ่งใส่มัน น้ำเต้าสีทองลอยขึ้นจากมือในทันใด มันหมุนติ้วกลางอากาศจากนั้นแสงสีทองจุดหนึ่งก็พุ่งออกมาจากปากน้ำเต้า ทันใดนั้นกลิ่นอายของพายุทรายอันรุนแรงอย่างที่สุดก็ระเบิดออกมาจากแสงสีทองจุดนี้แล้วพัดไปทั่วทุกสารทิศ สองตาของหลิ่วหมิงหรี่ลงเล็กน้อยมองไปที่แสงสีทองจุดนี้ ในใจนึกประหลาดใจ เห็นชัดว่าแสงสีทองจุดนี้ตรงหน้าคือ แก่นทราย ที่ผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดเอ่ยถึงพริบตาที่มันปรากฏผู้คนภายในตำหนักพลันเกิดความรู้สึกกลวงประหนึ่งตัวอยู่ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง แก่นทรายนี้ค่อนข้างคล้ายหยดพลังวารี หลิ่วหมิงอดไม่ได้ลอบคิดกับตนเอง คิดไม่ถึงว่าผู้อาวุโสเหยาจะเห็นแก่คุณธรรมเช่นนี้ แม้แต่สมบัติพิทักษ์นิกายก็เอาออกมา เมื่อเป็นเช่นนี้ศึกนี้ต้องคว้าชัยได้แน่ ขอเพียงเผ่าหนอนผีเสื้อเหล่านั้นหลงเข้ามาในมหาค่ายกลต่อให้ติดปีกก็ยากจะหนีพ้น บุรุษหน้าราชสีห์แห่งหุบเขาปีศาจสวรรค์เห็นเช่นนี้ก็ปรบมือหัวเราะเสียงดัง แม้กล่าวเช่นนี้จะไม่ผิดแต่ก็เป็นดังเช่นที่ผู้อาวุโสเฟิงกล่าวก่อนหน้านี้ เผ่าหนอนผีเสื้ออยู่ในทะเลทรายหนานฮวงมืดฟ้ามัวดิน เรียกได้ว่าทะเลทรายทั้งผืนถูกเผ่าหนอนผีเสื้อยึดครองอย่างสมบูรณ์แล้ว เรียนถามผู้อาวุโสเหยาในสถานการณ์เช่นนี้การลอบเข้าไปยังจุดที่กำหนดอย่างปลอดภัย แล้วมีเวลาเพียงพอกระตุ้นมหาค่ายกลให้ทำงานโดยไม่ถูกรบกวน จากนั้นออกมาอย่างปลอดภัยคงไม่ใช่เรื่องง่ายกระมัง ทันใดนั้นหลิวหมิงที่อยู่ด้านข้างก็เอ่ยปากขึ้นมา ในจุดนี้ก็ขอให้วางใจได้เรื่องนี้พวกเราสี่คนจะออกโรงเอง แต่ละคนจะพาคนส่วนหนึ่งมุ่งหน้าไปวางค่ายกลเพื่อรับประกันไม่ให้ผิดพลาด ผู้เฒ่าหางคิ้วเชิดกับยอดฝีมือระดับดาราพยากรณ์อีกสามคนที่เหลือสบตากันแล้วเอ่ยขึ้นมาเช่นนี้ หากเป็นเช่นนั้นเขาผ่านพิภพใหญ่ไม่ใช่ด้านหลังกลวงเปล่า หากถึงเวลากองทัพใหญ่ของเผ่าหนอนผีเสื้อยอกระพลรุกมา นี่จะทำอย่างไรเล่า บุรุษร่างใหญ่ผมแดงจากเขามังกรน้ำตาลที่อยู่อีกฝั่งถามขึ้นมา จุดนี้สหายโปรดวางใจเขาผ่านพิภพของเราตั้งอยู่มาจนถึงวันนี้ไม่น้อยกว่าสามหมื่นปีย่อมมีของดีซ่อนไว้อยู่บ้าง ก่อนหน้าพวกเราออกเดินทางจะเปิดมหาค่ายกลคุ้มครองนิกายของนิกายเรา แม้เผ่าหนอนผีเสื้อนับล้านจะบุกมาทั้งหมด ชั่วครู่ชั่วยามก็อย่าคิดฝ่าเข้ามาได้ ผู้อาวุโสเฟิงตอบอย่างไม่ลังเลสักนิด หากเป็นดังว่าพวกเราก็คงวางใจได้อย่างแท้จริง บุรุษร่างใหญ่ผมแดงได้ยินสีหน้าก็ผ่อนคลายลงจริงๆ หลังจากขจัดความกังวลของทุกคนแล้ว ทุกสิ่งหลังจากนั้นก็ราบรื่น ผู้ฝึกฝนระดับดาราพยากรณ์ทั้งสี่แบ่งทิศทางที่แต่ละคนต้องเดินทางไปวางค่ายกลเรียบร้อย ต่างคนก็เลือกผู้ฝึกฝนระดับแก่นแท้ที่จะร่วมเดินทางไปด้วยสองสามคน อย่างไรหลิ่วหมิงก็ไม่ใช่ผู้ฝึกฝนของแดนใต้ ผู้ฝึกฝนระดับดาราพยากรณ์ทั้งสี่คนฉากหน้าย่อมไม่สะดวกขอร้องให้เขาเข้าร่วมกันตนโดยตรง แต่หลังจากต่อรองราคากันพักหนึ่ง พวกผู้อาวุโสเฟิงทั้งสามคนก็รับปากว่าหลังจากเขาช่วยผู้ฝึกฝนแดนใต้ทำภารกิจวางค่ายกลสำเร็จย่อมกลับนิกายยอดบริสุทธิ์ได้ นอกจากนี้ยังรับปากว่าหลังงานสำเร็จจะมอบสมบัติล้ำค่าให้เขาอีกไม่น้อย หลิ่วหมิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตกลง แล้วเลือกเข้าร่วมกลุ่มของซือโหวรองประมุขแห่งหุบเขาปีศาจสวรรค์ เนื่องจากเผ่าหนอนผีเสื้อไวต่อคลื่นพลังของวิชาเวทมิติอย่างยิ่ง การใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายเดินทางโดยตรงย่อมไม่น่าจะได้ผล สุดท้ายหลังจากทุกคนหารือกันจึงตัดสินใจว่าจะเริ่มออกเดินทางครึ่งเดือนหลังจากนี้ พยายามฉวยจังหวะช่วงที่วันทรายทมิฬใกล้มาถึงให้หัวหน้าระดับดาราพยากรณ์ทั้งสี่คนพากลุ่มของแต่ละคนอาศัยพายุทรายที่ก่อตัวเป็นปราการธรรมชาติลอบเข้าไปยังจุดที่วางค่ายกล เมื่อเป็นเช่นนี้หลังจากวางมหาค่ายกลทรายโปรยปลายสำเร็จก็จะอาศัยพายุทรายหลบซ่อนออกมาได้อย่างปลอดภัยเช่นกัน เมื่อแผนการดูเหมือนไม่มีช่องโหว่ หลิ่วหมิงก็ไม่สนใจเรื่องอื่นอีก ขอตัวออกไป เขากลับมาถึงที่พักชั่วคราวก็เข้าไปในห้องลับสงบใจนั่งสมาธิทันทีตอนที่ หนึ่งพันหนึ่ ร้อยยี่สิบห้า ลอบเข้าทะเลทรายครึ่งเดือนหลังจากนั้น หลังจากเร่งทำงานติดต่อกันหลายวัน บริเวณเทือกเขารอบเขาผ่านพิภพที่หันหน้าไปยังทะเลทรายหนานฮวงก็ก่อสร้างป้อมปราการน้อยใหญ่หลายสิบหลังขึ้นมาอย่างเร่งด่วน อาศัยความได้เปรียบทางชัยภูมิสร้างแนวป้องกันอันแข็งแกร่งประหนึ่งปราการเหล็ก บนป้อมปราการผู้ฝึกฝนกองแล้วกองเล่าลาดตระเวนไปมาอย่างเป็นระเบียบ ส่วนบนกำแพงของป้อมปราการแต่ละช่วงจะเห็นหน้าไม้ขนาดยักษ์และอาวุธเวทขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงเข้มข้นออกมาเป็นพักๆอยู่จุดหนึ่ง ลำแสงหลายสายเหาะไปมาบนท้องฟ้าเป็นระยะ เมื่อเพ่งมองจึงเห็นว่าเป็นผู้ฝึกฝนจากกลุ่มอำนาจต่างๆที่สวมใส่อาภรณ์หลากหลายแบบแล้วยังมีกลุ่มย่อยหลายสิบคนมาเสริมตามป้อมปราการแต่ละแห่งเป็นระยะ ทุกสิ่งดูเหมือนเป็นระเบียบเรียบร้อย สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องยกความดีความชอบให้การก่อตั้งพันธมิตรหนานฮวง ภายในเวลาสั้นๆเท่านี้แต่จัดระบบที่สมบูรณ์แบบออกมาได้ทำให้สถานการณ์ที่เดิมทีสับสนวุ่นวายเล็กน้อยของเขาผ่านพิภพเป็นระเบียบขึ้นมาอย่างสิ้นเชิง นอกเหนือจากนี้เขาผ่านพิภพอันสูงตระหง่านทั้งลูกก็เห็นชัดว่าถูกม่านแสงสีเทาหม่นล้อมเอาไว้ เริ่มตั้งแต่ไหล่เขาบนม่านแสงมียานอันลี้ลับไหลเคลื่อนไม่หยุดอยู่เลือนราง มองจากไกลๆแลดูขมุกขมัวมองเห็นสภาพทุกสิ่งด้านในภูเขาไม่ชัดสักนิด บนป้อมปราการที่สร้างชิดภูเขาแห่งหนึ่ง แสงสีดำสายหนึ่งเหาะเร็วรี่มาจากไกลๆหลังจากวนบนท้องฟ้ารอบหนึ่งก็ร่อนลงบนกำแพงป้อมปราการ แสงสีดำดับลงเผยร่างของหลิ่วหมิงออกมา บนกำแพงป้อมปราการซือโหวอผู้ฝึกฝนระดับดาราพยากรณ์จากหุบเขาปีศาจสวรรค์กับผู้ฝึกฝนสิบกว่าคนยืนอยู่ที่นี่แล้ว ผู้อาวุโสซือโหวอและสหายทุกท่าน ขออภัยด้วยข้าทำพันธะกับอาวุธเวทชิ้นหนึ่งอยู่จึงทำให้เสียเวลา ปล่อยให้ทุกท่านรออยู่ที่นี่นาน หลิ่วหมิงก้าวเร็วไวเดินเข้ามาแล้วเอ่ยอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย พวกเราก็เพิ่งมาถึงสหายหลิวไม่จำเป็นต้องใส่ใจ ซือโหวอโบกมือเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจสักนิด ข้างกายซือโหวอมีศิษย์ระดับผลึกที่สวมชุดของหุบเขาปีศาจสวรรค์ยืนอยู่ สามสี่ คน หลังจากเห็นหลิ่วหมิงพวกเขาต่างประสานมือคำนับหลิ่วหมิงย่อมไม่วางท่าคำนับคืนทีละคน นอกจากคนของหุบเขาปีศาจสวรรค์เสื้อผ้าของคนที่เหลือล้วนแตกต่างกัน น่าจะเป็นผู้ฝึกฝนจากกลุ่มอำนาจขนาดเล็กกับขนาดกลางแต่ละแห่งในหนานฮวง คนหนึ่งในนั้นร่างกายกำยำเส้นผอมยาวสีแดงเพลิงเห็นชัดว่าเป็นยอดฝีมือระดับแก่นแท้ขั้นปลายคนหนึ่ง หลิ่วหมิงจดจำคนผู้นั้นได้ค่อนข้างชัดเจน เขาก็คือผู้ฝึกร่างจากเขามังกรน้ำตาลผู้นั้นที่ตนเคยพบวันที่มาถึงเขาผ่านพิภพ ทั้งหน่วยรวมหลิ่วหมิงมีผู้ฝึกฝนระดับแก่นแท้สี่คนส่วนที่เหลือล้วนเป็นศิษย์ระดับผลึก ในเมื่อสหายหลิวมาถึงแล้วถ้าเช่นนั้นพวกเราเตรียมตัวสักหน่อยก็ออกเดินทางเถิด กลุ่มอื่นเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว ซือโหวอกวาดสายตามองรอบด้านครู่หนึ่งก็เอ่ยเช่นนี้ ผู้ที่อยู่ตรงนั้นฟังจบย่อมไม่คัดค้านครู่ต่อมาท้องฟ้าเหนือเขาผ่านพิภพที่เริ่มมืดสลัวก็มีคนกลุ่มหนึ่งกลายเป็นลำแสงสายแล้วสายเล่าเหาะไปยังทะเลทรายหนานฮวงเสมือนหนึ่งเมฆหลากสีสายหนึ่งแล้วหายลับไปในพริบตา จุลภาคจุลภาคสิบกว่าวันให้หลังคณะเดินทางของหลิ่วหมิงก็ระหกระเหินมาไกลจนถึงขอบของทะเลทรายหนานฮวงในที่สุด หลิ่วหมิงเงยหน้ามองก็เห็นทะเลทรายกว้างสุดลูกหูลูกตาผืนหนึ่งที่มีเม็ดทรายสีเหลืองคล้ำอยู่ตรงหน้าแต่เวลานี้เหนือทะเลทรายทั้งผืนเห็นแต่สายลมคลั่งดุดันระลอกแล้วระลอกเล่าลมหมุนมหึมาดุจต้นเสาขนาดหนึ่งจ้างงอกว่าพัดขึ้นฟ้าอย่างบ้าคลั่งเป็นระยะ เม็ดทรายสีดำปกคลุมผืนฟ้าบดบังท้องนภาไปเกินครึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกมืดมิดประหนึ่งไร้ดวงตะวัน หลิ่วหมิงเพิ่งเข้าใจว่าวันทรายทมิฬที่เรียกกันหมายความว่าอย่างไร พายุทรายทมิฬเริ่มอาละวาดแล้วพอดีพวกเราจะได้อาศัยสิ่งนี้ปิดบังร่องรอยจากข่าวที่พันธมิตรสืบมาได้พายุทรายอันรุนแรงจะส่งผลต่อประสาทสัมผัสของเผ่าหนอนผีเสื้อแต่ทุกท่านอย่าได้ประมาทระหว่างทางกลบกลิ่นอายของตนเองให้ได้มากที่สุดอย่างไรครั้งนี้ก็คือภารกิจลอบเข้าแดนศัตรูเอาละพวกเราออกเดินทางเถอะซือโหวหันหน้าไปเอ่ยกับคนอื่นๆประโยคหนึ่งจากนั้นร่างกายพลันเปล่งแสงสีเหลืองเหาะเข้าไปในพายุทรายสีดำทุกคนสบตากันแล้วต่างใช้วิชาลับซ่อนคลื่นพลังเวทบนร่างปล่อยแสงคุ้มกันร่างออกมาเพียงชั้นเดียวเพื่อป้องกันพายุทรายหลังจากนั้นจึงมุ่งหน้าตามซือโหวไป ระหว่างทางอาศัยพลังจิตอันแข็งแกร่งของซือโหวกวาดสำรวจทุกคนจึงหลบเลี่ยงจุดที่เผ่าหนอนผีเสื้อรวมตัวกันได้แห่งแล้วแห่งเล่า ทว่ายิ่งเข้ามาลึกในทะเลทรายทิวทัศน์รอบด้านก็เปลี่ยนแปลงตาม เพราะพายุฝุ่นทรายแสงรอบด้านจึงสลัวอย่างยิ่งดวงตะวันเหนือศีรษะแทบจะมองไม่เห็นเม็ดทรายสีดำกระทบบนเกราะแสงคุ้มกันร่างของผู้ฝึกฝนทุกคนถี่ยิบจนเกิดเสียงเกรียวกราวประหนึ่งเม็ดฝนกระทบใบตอง บนร่างของหลิ่วหมิงยามนี้มีปราณสีดำจางๆชั้นหนึ่งล้อมอยู่จึงกั้นสายลมคลั่งกับเม็ดทรายสีดำเหล่านั้นได้อย่างสบายๆส่วนผู้ฝึกฝนคนอื่นไม่กล้าใช้อาวุธเวทคุ้มกันกายที่คลื่นพลังเวทรุนแรงเพราะคำพูดของซือโหว เมื่อเผชิญหน้ากับพายุทรายทมิฬที่ดุดันเช่นนี้ผู้ฝึกฝนระดับแก่นแท้ทั้งหลายไม่เป็นอันใดแต่ผู้ฝึกฝนระดับผลึกเหล่านั้นนานเข้าเห็นชัดว่ากินแรงอยู่บ้าง ทันใดนั้นซือโหวที่เหาะอยู่ด้านหน้าสุดก็หยุดเขาหันหลังกลับไปมองผู้คนด้านหลังแล้วสะบัดแขนเสื้อยาวอย่างไม่พูดพร่ำเรียกธงน้อยสีเหลืองเข้มผืนหนึ่งออกมา ทันใดนั้นธงน้อยผืนนี้ก็เปล่งแสงบนผิวปรากฏวงแหวนแสงสีเหลืองหม่นวงหนึ่งล้อมเมื่อซือโหวยิงเคล็ดวิชาสายหนึ่งออกมาหมอกสีเหลืองเข้มผืนหนึ่งก็ผุดออกมาจากธงผืนน้อยและขยายพรวดออกมาล้อมผู้ฝึกฝนกลุ่มนี้ไว้ทั้งหมด ทันทีที่พายุทรายอันร้ายกาจรอบด้านสัมผัสไอหมอกสีเหลืองเข้มเหล่านี้มันก็หายไปไร้ร่องรอยในพริบตาประหนึ่งตุ๊กตาวัวโคลนจมทะเล ทุกคนรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นศิษย์ระดับผลึกเหล่านั้นต่างมีท่าทางโล่งอก หลิ่วหมิงเผยสีหน้าประหลาดใจแอวบหนึ่งหมอกสีเหลืองเหล่านี้ดูแล้วไม่สะดุดตาสักนิดแต่กลับกั้นการจู่โจมของพายุไรได้อย่างง่ายดายเช่นนี้อีกทั้งคลื่นพลังเวทที่ปล่อยออกมาก็น้อยยิ่งกว่าน้อยปะปนอยู่กับลมพายุสัมผัสพบยากอย่างที่สุด นี่ก็คือธงซ่อนทรายแม้นับไม่ได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอันใดแต่ด้านการปิดบังคลื่นพลังเวทมีประโยชน์ไม่เลวซือโหวมองผู้คนรอบด้านแล้วเอ่ยขึ้นมา ทุกคนได้ยินย่อมดีใจยิ่งพากันเอ่ยขอบคุณซือโหว พวกเจ้าฟื้นพลังให้ดีหลังจากนี้ยังมีศึกหนักรอพวกเราอยู่ซือโหวหัวเราะหือแล้วยกมือขึ้นกวักธงซ่อนทรายโอบล้อมร่างของทุกคนแล้วเหาะเข้าไปในพายุทราย หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็หายไปท่ามกลางพายุทรายสีดำอันเวิ้งว้าง จุลภาคจุลภาคทะเลทรายหนานฮวงกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักพื้นที่กว้างถึงแสนลี้พวกหลิ่วหมิงเหาะอยู่เกินครึ่งวันเต็มๆกว่าจะเข้าใกล้จุดหมายของการเดินทางครั้งนี้ ทัศนวิสัยพร่ามัวอย่างยิ่งเม็ดทรายสีดำโถมเข้าใส่หน้าประหนึ่งกระแสคลื่นแม้มีหมอกสีเหลืองปกป้องอยู่แต่มันก็กระเพื่อมเป็นระยะ เวลานี้พวกเขาระมัดระวังยิ่งกว่าเดิมพวกเขาเปลี่ยนเส้นทางไม่หยุดเพื่อหลบเลี่ยงจุดที่เผ่าหนอนผีเสื้อรวมตัวกันซึ่งพบถี่ขึ้น โชคดีทรายสีดำบริเวณนี้หนาแน่นยิ่งนักและเคลื่อนไหวเร็วอย่างยิ่งจึงปิดบังร่องรอยของคณะเดินทางได้อย่างดี อิทธิฤทธิ์ในการซ่อนตัวของธงซ่อนทรายช่างโดดเด่นแม้อยู่ใกล้เผ่าหนอนผีเสื้อมากพวกมันก็ไม่รู้สึกถึงร่องรอยของพวกหลิ่วหมิงที่อยู่ท่ามกลางพายุทรายสีดำลูกใหญ่เช่นนี้ ครั้งหนึ่งแมลงยักษ์เผ่าหนอนผีเสื้อหลายสิบตัวถึงขั้นเหาะผ่านข้างกลุ่มของหลิ่วหมิงไปทั้งที่อยู่ห่างกันไม่ถึงร้อยจ้างอแต่พวกมันกลับไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพวกหลิ่วหมิง ทุกคนสีหน้าเคร่งขรึมอยู่ท่ามกลางหมอกสีเหลืองเฝ้าระวังสถานการณ์รอบด้านอยู่ตลอดเวลา คนทั้งกลุ่มเหาะผ่านเนินทรายมหึมาสูงสิบกว่าจ้างงอแห่งหนึ่งทันใดนั้นหลิ่วหมิงก็เปลี่ยนสีหน้าไปทันที หน้าเนินทรายเงาสีดำเลือนรางขนาดมหึมาร่างหนึ่งกำลังเคลื่อนตรงเข้ามาด้านนี้อย่างรวดเร็วความเร็วว่องไวยิ่งนัก ดวงตาทั้งสองข้างของหลิ่วหมิงทอแสงสีดำวูบหนึ่งสายตามองทะลุพายุทรายจนเห็นเงาสีดำร่างนั้นชัดเจนในพริบตา มันคือแมลงยักษ์สีดำสูงเจ็ดแปดจ้างงอตัวหนึ่งขนาดตัวของเจ้าตัวนี้เหมือนจะเล็กกว่าเผ่าหนอนผีเสื้อสีดำหน้าคนตัวนั้นที่เขาสังหารก่อนหน้านี้อยู่เล็กน้อยแต่ดูจากลมปราณแล้วเห็นชัดว่าเป็นเผ่าหนอนผีเสื้อระดับแก่นแท้เช่นเดียวกัน ทว่าแมลงตัวนี้ประหลาดยิ่งนักขาหลังอันแข็งแกร่งสองข้างและเกราะสีดำสลับเหลืองบนร่างมีของเหลวสีเขียวไหลออกมาเป็นระยะเมื่อทรายสีดำรอบด้านกระทบบนนั้นฉับพลันก็เกิดควันสีเทาลอยขึ้นมาเป็นหมอกขมุกขมัวบนหัวมีดวงตานูนขึ้นมาสามดวงเหมือนจะหลุดออกมาจากกลางหน้าตาน่ากลัวยิ่งนัก แมลงยักษ์ที่หน้าตาเหมือนตั๊กแตนตัวนี้กระทืบขาหลังครั้งหนึ่งก็พุ่งพรวดมาด้านหน้าหลายสิบจ้างงอในพริบตาราวกับหอกแต่ละครั้งที่กระโดดทิ้งหลุมมหึมาลึกหนึ่งจ้างงอกว่าสองหลุมไว้บนพื้นทรายพายุทรายบ้าคลั่งรอบด้านไม่มีผลกับมันแม้แต่น้อย แมลงตัวนี้ปรากฏตัวกระทันหันยิ่งนักทุกคนไม่ทันหลบแมลงยักษ์ตัวนั้นก็อยู่ห่างกลุ่มของพวกหลิ่วหมิงไม่ถึงสามสิบจ้างงอแล้วดวงตาสามข้างของมันทอประกายเย็นเยียบอก่อนจะอ้าปากกรีดร้องขาหลังอันแข็งแรงกระทืบพื้นครั้งหนึ่งร่างกายพลันกลายเป็นแสงสีดำกระโจนเข้ามาในทันใด ซือโหวอขมวดคิ้วแล้วสะบัดมือธงน้อยสีเหลืองเข้มเหนือศีรษะส่องสว่างวูบหนึ่งอาณาเขตที่ถูกเมฆสีเหลืองล้อมอยู่พลันขยายขึ้นสิบเท่าล้อมแมลงยักษ์ประหลาดตัวนี้ไว้ด้านในด้วย สังหารแมลงตัวนี้เร็วอย่าให้มันดึงความสนใจของแมลงตัวอื่นมาซือโหวอออกคำสั่งแต่ตนเองกลับไม่ลงมือ ผู้ฝึกฝนระดับดาราพยากรณ์ลงมือแต่ละครั้งล้วนทำให้เกิดคลื่นพลังปราณรุนแรงหากลงมือกลับจะดึงความสนใจของแมลงตัวอื่นได้ง่าย ผู้ฝึกฝนคนอื่นได้ยินต่างรับคำแล้วล้อมเข้าไปแมลงที่หน้าตาเหมือนตั๊กแตนไม่สนใจเมฆสีเหลืองที่ล้อมอยู่รอบตัวสักนิดร่างกายของมันกลายเป็นเงาลวงสีดำร่างหนึ่งกระโจนเข้าใส่หลิ่วหมิงที่อยู่ใกล้ที่สุดจากนั้นขาหน้าที่เหมือนเคียวสองข้างก็ฟันเข้าใส่ร่างของหลิ่วหมิง ดวงตาของหลิ่วหมิงทอแสงวูบหนึ่งขณะแค่นเสียงหยันร่างกายพร่าเลือนวูบเดียวก็ปรากฏตัวขึ้นหลังร่างตั๊กแตนยักษ์ในพริบตาเงาหมัดสีดำสายหนึ่งกระแทกบนหัวใหญ่ยักษ์ของตั๊กแตนอย่างรุนแรง กำปั้นยังไม่ทันสัมผัสถูกแมลงยักษ์แรงกดดันอันหนักหน่วงจากหมัดที่ทำให้คนหายใจไม่ออกก็โถมมาถึงในพริบตา ตอนนี้เองแววตาหวาดหวั่นพลันผุดขึ้นในดวงตาของแมลงยักษ์แต่ปฏิกิริยาของมันว่องไวพอตัวร่างกายจึงหดตัวทันทีคิดจะหลบการโจมตีนี้ ทว่าอึดใจต่อมาตั๊กแตนยักษ์กลับพบว่าเมื่อมันขยับร่างเงาหมัดสีดำก็เบี่ยงตามมาประหนึ่งเงาตามตัวแล้วร่วงลงบนหัวของมันอย่างพอดิบพอดีเช่นเดิม แมลงยักษ์ตกตะลึงก่อนที่เงาหมัดจะสัมผัสถูกหัวของมันรอบร่างพลันเปล่งแสงสีดำชั้นหนึ่งก่อตัวเป็นเกราะปราณสีดำชั้นหนึ่งในพริบตา บึมอเสียงแผ่วเบาดังขึ้นเกราะปราณสีดำแตกสลายพร้อมเสียงนั้นตั๊กแตนยักษ์ถูกพลังมหาศาลสายหนึ่งโจมตีเสียงดังสนั่นร่างกายโอนเอ็นวูบหนึ่งถอยหลังไปเจ็ดแปดเก้าเลือดเป็นสายพุ่งออกมาจากหัวในพริบตา